ไถขึ้นมาพอถึงโค้งศีรษะให้เสียหน้าปัตเตอร์เลียนออก แล้วก็ไล่ตรงนี้มาเหนือใบหู เสียหน้าปัตเตอร์เลียนออก ผมตรงนี้ยาวก็เอาหวีย้อนขึ้นมาเนี่ยตัดทิ้งไปเลย แล้วเริ่มจากจอนด้านขวาเนี่ยเลื่อยไล่ขึ้นมา ถึงลูกแก้วเผินปัตเตอร์เลียนออก แล้วก็ไล่มาครึ่งหนึ่งของปัตเตอร์เลียน แล้วตรงนี้ยาวๆเอาหวีย้อนขึ้นมาผมยาวตัดทิ้งไปเก็บนวลเลย ก็ไล่มาทางนี้ แล้วหลังหูให้ไถครึ่งหนึ่งของปัตเตอร์เลียนกินครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เผินถึงโค้งศีรษะ โค้งศีรษะพอตัดสามครั้งแล้วตรงนี้มันยาวตัดออกไป ให้เหลือข้างบนอย่างเดียว ไล่มาเรื่อยๆก่อนถึงขวัญหนึ่งเซนเด็กเล็กให้เผินปัตเตอร์เลียนออก ไม่ไถเลยขวัญแค่ต่ำกว่าขวัญหนึ่งเซน ไล่มาแล้วย้อนมาไถผมที่ยาวออก เก็บนวล ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยอย่าไถเต็มหน้าไถครึ่งเดียวพอเผินออก
ครับ เทคนิคมันเป็น
เผินออกเผินออก
ถ่ายแค่ครึ่งเดียวมองไม่เห็น
เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งไอ้เสร็จแล้วผมยาวตัดทิ้งไป
นะครับ
เดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆจะมาฝั่งนี้ กินครึ่งหนึ่งของปัตเตอร์เลียนมาตลอดเลยเนี่ย ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งผมยาวข้างบนตัดออก ไล่มาหลังหูด้านขอบด้านซ้าย ขึ้นมาถึงโค้งศีรษะเผิน เผิน ผมยาวตัดทิ้งไปข้างบน มาถึงจอนด้านซ้ายไล่ขึ้นมาเหิน เหินเหินเหิน ผมยาวตัดทิ้งไป เดี๋ยวเราตัดด้านข้างเสร็จแล้วเหลือด้านบน
ด้านบนเลยครับ
ด้านบนแล้วก็เปลี่ยนท่าจับปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ ล้างมือ ใช้หวีใหญ่ แนบจากขวัญมาถึงกลางหัวเลยเนี่ยตัดออก ตัดออกตัดออกเอาเราได้เราได้แบบตรงนี้แล้วเนี่ย โหนกกลางศีรษะเป็นเกณฑ์ก็คือถึงโหนกกลางศีรษะ แล้วตรงนี้ได้ได้ได้แบบแล้วเราก็มาด้านข้าง ยืนด้านขวาหวีจะชี้ไปด้านหน้าเนี่ย ยกขึ้นมาเอาหวีย้อนขึ้นมา
ครับ
ตัดบนหวีเชื่อมกันที่เราตัดอย่างนี้
ตัดเชื่อมนะครับ
เชื่อมกัน
นี่
แล้วเรามายืนด้านซ้ายหวีจะชี้ไปด้านหลัง ยกขึ้นมาให้ผมอยู่บนหวีตัดให้เชื่อมกับที่ตัดไว้เมื่อกี้ในข้างหลัง ด้านหน้าถ้ายาวไปแล้วก็ยกขึ้นมาตัดออก ด้านหน้ายาวประมาณสองเซนเนี่ยตรงนี้ก็คือห่างหนังศีรษะประมาณสองเซนยกขึ้น ไม่ให้แนบหวีอย่างนี้ถ้าแนบหวีอย่างนี้เป็นไงหมดเลย หัวจะร้อนเลย วัดข้างหน้าต้องไว้ยาวนิดหนึ่ง ประมาณสองเซน
เรียบร้อยนะครับอาจารย์
พอข้างบนเสร็จแล้วเอาแปรงแข็ง อันนี้เอียงไปเลยเอียงไปเลย เมื่อกี้เราไถสูงตอนนี้เราไถไม่สูง
ลองทรงสูงนะครับ
เราไถไม่สูงเหมือนเมื่อกี้ตรงนักเรียนเราไถถึงโค้งแต่นี้เราไถแค่คิ้วพอ รอยต่อนวล นี่แหละขาว ขาวนวลเนี่ยยาก ฟ้าฝรั่งก็เรียกไล่เฟดไล่เฟดเนี่ยไล่เฟดให้ขาวนวลเนี่ยไล่เฟด อยู่ที่การเอียงปัตเตอร์เลียนนี่แหละหรือไถเผินนี่แหละเนี่ยแหละไถเผิน ก็เอียงเนี่ย ขาวนวลใช่ไหมขาวนวลเนี่ยขาวนวล เสร็จแล้วตรงนี้ไถขึ้นมาเลยเอียงมานิดหนึ่งเอียงมา เอียงมาเผิน ขาวนวล นี่ไถเผินถึงหลังใบหู กลางใบหูเก็บนวล หูเก็บนวล ไถขึ้นมา เผินเก็บนวล ปลายหวีเก็บนวล ไถขึ้นมาเผินเก็บนวล นี่เป็นรองทรงสูง ขาวนวล รองทรงสูงขาวนวลขาวมีแนบเลยแนบ เผินเก็บนวล มาจรด้านซ้าย จะไถจากจรขึ้นไปเลย เผิน สังเกตดูปัตเตอร์เลียนเนี่ยแนบแนบแนบครึ่งหนึ่งครับปัตเตอร์เลียน ครึ่งปัตเตอร์เลียนเลยแนบมาเนี่ยแล้วจะขาวมาครึ่งหนึ่ง ขาวนวลเนี่ยแนบมาเลยเนี่ย เออแนบครึ่งปัตเตอร์เลียนมาเลยเนี่ยรองทรงสูงขาวนวล แนบมาเลย เอียงมา ขาวนวลแล้วก็ลองหวีนิดหน่อยตรงนี้เนี่ย ตัดให้ขาวนวล บางคนก็เรียกไล่เฟดไล่เฟดไล่เฟด ขาวนวล เก็บนวล ครึ่งปัตเตอร์เลียนเอียงมาเลย เราเมื่อกี้ทรงนักเรียนเราไถสูงใช่ไหมแต่นี่เราไม่ไถสูงมาก ไถครึ่งหนึ่งของ ศีรษะ เผิน ไถเผินไถเผินเก็บนวล มาด้านหลังเลยทีนี้ เผินขึ้นมา ครึ่งใบหู กลางใบหูเนี่ยด้านหลัง เผินถึงกลางใบหู เก็บนวล ลองทรงสูงมันมีขาวก็ไม่ขาวนะบางคนไม่ชอบขาวก็ไม่ต้อง แค่ลองหวีขึ้นมาเนี่ย แต่นี่ ต้องการขาวหน่อยก็คือไถไปเลย ถ้าก็ไม่ต้องการขาวแล้วก็ใช้หวีใหญ่รองขึ้นมาถึงนี่เลยเนี่ย แค่แค่ตีนผมขาวแค่นั้นนะพอ อันนี้แบบขาว ลองทรงสูงขาวนวลขาวและนวลกลืน รอยต่อให้มันเนี่ยขาวนวลกลืน นวลนวล นี่ไถขาวเลย
เรียบร้อยแล้วจบแล้วครับ
ดูที่ก้นกระป๋องครับเนี่ยมันจะมีผมของเก่าอยู่หน่อยแล้วดูตัวนี้ฮะ ผมเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ย สกปรกมากเลย
ใช้น้ำมันก๊าซเนาะ
เหมือนเดิมวิธีเดิมครับจุ่มลงไปฮะ เฉพาะท่วมฟันอย่างเดียว เห็นไหม
เปิดเครื่องด้วย
แค่ท่วมฟันเฉยๆแล้วก็เทเนี่ยคุณดูน้ำผมมันไหลออกมาฮะ เราทำจนกว่าผมมันจะไหลออกมาหมดแน่ใจว่าผมมันไหลมาหมดแล้วเราก็หยุด นะฮะหมดแล้วสะอาดแล้ว ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดถึงจะดีผมไม่มีกระดาษทิชชู่
มีแต่ผ้าคีริ้วเหรอ
ผ้าไม่สวยผ้ากี่ริ้ว จริงๆแล้วใช้แปรงเล็กๆยิ่งดีฮะปัดตามซอก เพราะตามซอกเนี่ยเราไม่กล้าจุ่มน้ำมันลงไปลึก น้ำมันก๊าซไงมันมีฤทธิ์กัดกร่อน โอ้แจ๋วเลยขอบคุณครับ เนี่ยฮะปัดมันจะติดอยู่ตามซอกเนี่ยเพราะว่าเราจุ่มไม่ถึง พอมันแห้งก็เอาน้ำมันก๊าซ สักหยดเดียวก็พอแล้ว รักษาฟันไม่ให้เป็นสนิม
หยอดข้างในไหมพี่
ก็หยอดให้หมดแต่ตรงไหนเป็นเหล็กก็จัดการได้หมดเลย เพราะเรารักษาฟันเรามันจะได้ไม่เป็นสนิม ใสเลยไม่เคยเป็นสนิมฮะเพราะเอาน้ำมันจักทาตลอดพอเลิกใช้ก็ทำความสะอาด แล้วฟันมันไม่เป็นสนิม เสร็จอีกตัวนึง
เสร็จเรียบร้อย